สินเชื่อสิบหมื่นธนาคารกรุงไทย ยืมได้หมื่นผ่อน 217 บาทต่อเดือนครับผม ธนาคารกรุงไทยได้เปิดสินเชื่อสิบหมื่นยืม 10,000 ผ่อน 217 บาท เป็นอีกหนึ่งสินเชื่อที่หลายๆคนมองข้ามนะครับกับธนาคารกรุงไทยที่ตอนนี้ได้ปล่อยสินเชื่อออกมาอย่างต่อเนื่อง และตอนนี้ก็มีอีกสินเชื่อแนะนำเป็นสินเชื่อสิบหมื่นยืมได้ 10,000 นะครับ ผ่อนเพียง 219 บาทต่อเดือน อนุมัติไวใน 5 นาทีเท่านั้นนะครับผม จุดเด่นของสินเชื่อตัวนี้นะครับก็คือสมัครง่ายไม่ต้องใช้เอกสาร ทำสัญญาและตั้งวงเงินพร้อมใช้ทันทีผ่านกรุงไทย NEXT นะครับ วงเงินสูงสุดที่สามารถจะกู้ได้ก็คือ 500,000 บาท การกู้ง่ายนะครับ ไม่ต้องมีหลักประกันหรือคนค้ำประกัน และผ่อนชำระเริ่มต้นเพียงเดือนละ 500 บาทครับผม จำนวนวงเงินกู้และจำนวนเดือนที่ลูกค้าเลือกผ่อนนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับรายละเอียดของคุณสมบัติผู้กู้นะครับผม ซึ่งรายละเอียดของคุณสมบัติของผู้ที่จะกู้นะครับ ก็จะมีคร่าวๆดังนี้นะครับผม ข้อที่ 1 เลยนะครับ เป็นเจ้าของกิจการร้านค้าที่ทำธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน และเป็นลูกค้าที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกของธนาคารกรุงไทยครับผม ข้อที่ 2 เปิดใช้งานแอปพลิเคชันถุงเงินไม่น้อยกว่า 6 เดือนจนถึงปัจจุบัน และมีการทำธุรกรรมครั้งล่าสุดภายใน 30 วันย้อนหลัง นับจากวันที่ยื่นขอสินเชื่อครับผม ข้อที่ 3 มีธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินขั้นต่ำเดือนละ 10,000 บาท ข้อที่ 4 ต้องได้รับการเชิญชวนให้สมัครสินเชื่อผ่านกรุงไทย NEXT แอปถุงเงิน หรือกรุงไทยคอนเน็กเท่านั้นนะครับ ข้อที่ 5 ไม่มีประวัติเสียหายด้านการเงิน และไม่มีหนี้สินล้นพ้นตัว ส่วนอัตราดอกเบี้ยและวงเงินกู้นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของผู้กู้นะครับ โดยอัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่ระหว่าง 11-20% ต่อปี ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของผู้กู้นะครับผม สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะครับผม หรือจะโทรสอบถามเจ้าหน้าที่หรือ call center ที่เบอร์ 02-111-1111 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับผม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลข่าวสารดีๆ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ให้กดติดตามช่องของเราได้เลยนะครับ ทางช่องก็จะนำข่าวสารดีๆ มาแจ้งให้เพื่อนๆได้รับทราบกันเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ